อุ๊ย
สวัสดีค่ะ เป็นคนโคราชค่ะ ก็ ตอนแรกหนูก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ว่าดูแลพวกเราเนาะ แล้วก็ คืออาหารอร่อยมาก คืออยากอยู่ที่เนี่ย อยากอยู่ที่เนี่ยไปจนแบบจนโตจนมีลูกมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะคุณพี่ขาแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้เนาะเพราะเราต้องต้องเติบโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่หนูอยากจะชมคือที่เนี่ยอากาศดีมากอุ้ยอากาศดีมากคือแบบเวลาเราอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยเราก็จะมีความเครียดใช่ไหมว่าแบบอุ้ยการเรียนจะเป็นยังไงนะแบบแฟนฉันจะมีไหมไม่มีดูที่หน้า แต่ พอเรามาที่นี่ใช่ไหมเราเหมือนยกทุกอย่างออก เราเหมือนยกทุกอย่างออกจากอกอย่างนี้นะคือแบบ <laughs> มันมันโล่งมันสบายอากาศปลอดโปร่งพี่ๆก็สวยน่ารักเออหนารักแล้วก็แบบ <laughs> แล้วก็ใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราแบบเหมือนได้กลับบ้านเหมือนกันเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองได้เลย แล้วก็ ช็อตอีกแล้ว ขอบคุณนะคะเออขอบคุณจ้ะ
เออ เออโอเค